สวัสดีครับฟาร์มจิ้งหรีดบางบ่อนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับการเตรียมอุปกรณ์นะครับสำหรับผู้ที่จะเริ่มเลี้ยงจิ้งหรีดนะครับสำหรับมือใหม่ที่อยากจะทดลองเลี้ยงจิ้งหรีดนะครับ เพื่อให้เป็นรายได้ เพื่อเป็นอาชีพเสริมเป็นอาชีพหลักก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ อันดับแรกนะครับก็คือบ่อสำหรับเลี้ยงจิ้งหรีดนะครับ ตัวนี้ก็ที่ฟาร์มผมใช้เป็นบ่อแบบโครงเหล็กนะครับ ใช้เหล็กเอามาเชื่อมขึ้นเป็นโครงนะครับ แล้วก็ปูด้วยแผ่นสมาร์ทบอร์ดนะครับ แล้วก็ปิดข้างปิดหัวปิดท้ายนะครับ ด้วยแผ่นสมาร์ทบอร์ดนะครับ ขนาดก็อยู่ที่มาตรฐานของแผ่นสมาร์ทบอร์ดเลยนะครับ กว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบ เซน ยาว สองร้อยสี่สิบ เซน แล้วก็ความสูงก็อยู่ที่ หกสิบ เซนนะครับ ตัวนี้ก็เราสามารถใช้แผ่นสมาร์ทบอร์ดได้เลยนะครับ ส่วนอันที่สองนะครับจะเป็นผ้าสแลนนะครับสำหรับปิดคลุมปากบ่อนะครับ แบบนี้นะครับ ปิดคลุมไว้เพื่อไม่ให้จิ้งจก ไม่ให้นกหรือว่าให้สัตว์ต่างๆนะครับ เข้าไปกินจิ้งหรีดของเรานะครับ ตัวนี้ก็ปิดคลุมไว้นะครับ หลังจากที่เราให้อาหารแล้วนะครับ ก็เป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวถัดไปเป็นของตรงขานะครับ ตรงนี้เพื่อป้องกันมดนะครับ ตัวนี้เราก็จะใช้ที่รองขาตู้กับข้าวนะครับ แล้วก็เติมน้ำหรือเติมน้ำมันเครื่องเก่านะครับ เข้าไปนะครับ เพื่อไม่ให้มดนะครับ หรือว่าแมงต่างๆนะครับ ไต่เข้าไปในบ่อของจิ้งหรีดได้นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ถัดไปเป็นแผงไข่นะครับ แผงไข่ตัวนี้เราก็จะเรียงแผงไข่กระดาษนะครับ เรียงไว้เป็นแบบปีกผีเสื้อนะครับ ตัวนี้จิ้งหรีดอายุอยู่ที่ประมาณ ห้า วันนะครับ ก็ผมจะเรียงแผงไข่ไว้ข้างเดียวก่อนนะครับ ตัวนี้ที่ทำไม้ไว้สองด้านก็คืออีกข้างหนึ่งยังไม่เรียงนะครับ เอาไว้สัก สิบห้า วันนะครับ ให้จิ้งหรีดตัวโตกว่านี้เราถึงจะเรียงเพิ่มอีกข้างหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะให้มีอากาศนะครับ ถ่ายเทได้อย่างสะดวกนะครับ ตัวนี้นะครับ เราก็เลยยังไม่เรียงนะครับ แล้วก็สำหรับไม้นะครับ ไม้เราก็จะเอามาไว้รองนะครับ รองให้แผงไข่นะครับ สูงขึ้นมาจากพื้นนะครับ สักประมาณ สิบ เซนได้นะครับ ตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะให้ด้านล่างนะครับ มีอากาศที่ถ่ายเทได้สะดวกด้วยเช่นกันนะครับ ก็เลยใช้ไม้รองขึ้นนะครับ แล้วก็ถัดไปเป็นการให้อาหารนะครับ สำหรับที่ฟาร์มผมนะครับ ใช้กระสอบหัวอาหารนะครับ เอามาตัดแล้วก็วางลงไปบนแผงไข่นะครับ แล้วก็ จะโรยอาหารลงไปบนแผ่นกระสอบที่เราเตรียมไว้เลยนะครับ อาหารก็คือจะเป็นอาหารสำเร็จนะครับของจิ้งหรีดนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไป search ได้ในเน็ตนะครับ มีหลายยี่ห้อนะครับ สามารถเลือกใช้ได้ให้เหมาะกับพื้นที่เรานะครับ แต่ถ้าใครไม่มีอาหารจิ้งหรีดนะครับ ก็สามารถใช้อาหารไก่ได้นะครับ เลือกที่โปรตีนสูงๆนะครับ จะทำให้จิ้งหรีดโตไวนะครับ ตัวนี้ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับ ก็จะคือ การให้น้ำนะครับ การให้น้ำของที่ฟาร์มผมก็คือใช้เป็นขวดให้น้ำนะครับ ตัวนี้ทำขึ้นมาเองนะครับ ก็เป็นการลดต้นทุน เป็นการประหยัดต้นทุนไปในตัวนะครับ แล้วก็ที่เสริมเรื่องน้ำนะครับสำหรับจิ้งหรีดเล็กนะครับ อายุตั้งแต่แรกเกิดนะครับ ตัวนี้ไปจนถึง สิบห้า วันนะครับ ผมก็จะใช้เป็นต้นกล้วยนะครับ เอามาผ่านะครับ แล้วก็เอามา ไว้ในคอกของจิ้งหรีดนะครับ แล้วก็กระจายจายให้ทั่วนะครับ จิ้งหรีดเล็กก็จะเดินไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ไปกินน้ำตามขวดน้ำบ้าง ตามต้นกล้วยบ้างนะครับ แล้วก็วิธีการให้น้ำอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือสามารถใช้ป๊อกกี้นะครับ ฉีดน้ำ ลงบนแผงไข่หรือว่าลงบนต้นกล้วย ทั่วทั้งบ่อได้เลยนะครับ วันละ หนึ่งครั้งก็ได้ สองครั้งก็ได้นะครับ เช้าเย็นของผมก็คือฉีดแบบช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วสำหรับผู้ที่จะเริ่มเลี้ยงจิ้งหรีดนะครับ ก็หลักๆก็จะมีอยู่ด้วยกันสามอย่างนะครับ ก็คืออย่างแรกเป็นที่อยู่อาศัยนะครับ ก็จะมีบ่อ มีฝาปิด แล้วก็มีแผงไข่นะครับ ตัวนี้เป็นเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยนะครับ อย่างที่สองก็คือจะเป็นเกี่ยวกับน้ำนะครับ ก็ลองดูวิธีการให้น้ำนะครับ แล้วก็ไปปรับใช้นะครับ ของผมก็คือจะให้แบบเป็นขวดน้ำนะครับ แล้วก็ใช้ป๊อกกี้ฉีด แล้วก็เสริมด้วยต้นกล้วยนะครับ แล้วก็อย่างที่สามนะครับ ก็คือจะเป็นการให้อาหารนะครับ ตัวนี้เพื่อนๆก็สามารถ เลือกใช้อาหารได้ตามที่มีอยู่ในพื้นที่ของเรานะครับ เพราะว่าถ้า ต้องการแบบอาหารที่ของจิ้งหรีดจริงๆก็อาจจะต้อง อมีบางพื้นที่นะครับ บางพื้นที่ไม่มีนะครับ เราก็ลองไปปรับใช้ดูนะครับ ตัวนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ หลักๆสามอย่างนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่เข้าใจหรือว่ายังสงสัยอยู่ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ ตามที่อยู่ ไอ ดี ไลน์ที่ผมให้ไว้ที่หน้าปกนะครับ